ป้ายโค้งหนองนาเนี่ย ได้เสาละ เสาเป็นเสาไม้สักต้น ใหญ่กว่าขาหน่อย อันนี้ ผมเข้าบริจาคสองต้นนะอู้กันเสร็จเรียบร้อยละ จะไปปักบน ที่ท่านอาจารย์ว่าเอาไปไว้บนภูเขามันนะโค้งหนองนาแล้วก็ป้ายใส่นี่จบไปละ มันเรื่องป้ายนี่เสร็จเรียบร้อย ตันฉลองงาน งานคุณน้องงานเพื่อฟ้าดินเนาะถูกป่ะ <coughs> งานตลาดอะไรเงี้ยที่จะถึงเร็วๆเนี่ย ก็เลยเป็นประจวบเบาะที่ว่าเราจะได้เอาของเราเนี่ยเข้ารวมตัวเอง อ่าผมก็คิดคร่าวๆนะเอ๊ะถ้าเราคิดมาก่อนแล้วมาเสนอที่ประชุมมันจะคึกคักเนาะเลยจะลองอู้ว่า งานเนี่ยเราเอาเข้าไปร่วมได้ไง คืออันหนึ่งอันหนึ่งนะ ก็เป็นการเปิดป้ายเนาะ เปิดป้าย เปิดป้ายพุทธสถานนี่นะ พระอาจารย์จะเป็นผู้ยื่นสัญญาแล้วเราก็ดึงช่วยขึ้น ผมมีรอกอยู่สองตัวรอกใหญ่ๆนะประมาณสามตัน เพราะนั้นยกขึ้นได้สบายเลยเอาไปห้อยไปบนแผ่นเก่า พอป้ายขึ้นเสร็จเรียบร้อย อ่าเป็นโค้งหนองนา เราก็จะมาฉลองกันที่นี่ที่ศาลาธรรมธรรม ฉลอง <coughs> ก็คือทำเหมือนกับประเพณีที่เราทำมาของลานา อโศก ตีกลอง ตีกลองสวัสดิ์ชัยของพ่อเป็นชัยชนะ แล้วอาจจะมี อาจจะมีก็ได้ยินมาบ่อยนะเมื่อใดลานาอโศกตีกลองตีกลองยังอื่นบ่มีกาย
อืม
ก็เลย ก็เลยจะต้องมาหารือในกลุ่มอ่ะ ของตั้งเหนือก็มีตีกลองเนาะ